ต่อไปข้อ 4 นี่ เป็นเรื่องของโอ้ข้อ 4 ง่าย พูดประมาณไม่เกิน 10 นาทีจบ ข้อ 4 ข้อ 4 ง่ายเป็นเรื่องของการรับคำสั่งพิเศษ การรับคำสั่งพิเศษ ไหนเธอลองบอกให้เวลา เราเป็นเจ้าของโรงงานมีคนมาสั่ง งานจากเราเนี่ยเราจะรับคำสั่งเขาไหมรับออเดอร์เขาไหม เราจะดูยังไงบ้างว่าเราจะรับออเดอร์เขาหรือไม่รับออเดอร์เขา ขั้นแรกเลยจะรับหรือไม่รับดูอะไร
ต้นทุน
ต้นทุนกำไรเอาต้นทุนกำไรเข้ามาคู่กันอยู่แล้ว
ยอดออเดอร์
ขั้นที่หนึ่งเลยต้องดูก่อนว่าเขามาจ้างให้เธอทำเนี่ยปกติเธอจะต้องผลิตให้กับ โดยธรรมชาติให้กับตลาดอยู่แล้วใช่ไหม คราวนี้เขามาจ้างเธอทำเธอต้องดูข้อแรกเลยดูว่าเธอมีกำลังการผลิตเพียงพอกับการรับออเดอร์ไหม ถูกป่ะ ถ้าเกิดปกติเดือนนึงเนี่ยเธอจะผลิตได้10ชิ้นเพราะว่าเธอมีแรงงานมีเครื่องจักรมีวัตถุดิบอยู่แค่นี้เธอผลิต10ชิ้นทุกๆเดือนอ่ะอยู่ๆเดือนนี้เธอก็ผลิต10ชิ้นแล้วมีคนมาสั่งซื้อเธอว่าอยากจะต้องการของ500ชิ้นหรือ100ชิ้นเงี้ยเธอรับออเดอร์ได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเกินกำลังการผลิตดังนั้นขั้นที่หนึ่งดูก่อนว่า รับออเดอร์นี้แล้วมันเกินกำลังการผลิตหรือไม่มีแรงงานมีวัตถุดิบมีเครื่องจักรพอไหมนะขั้นหนึ่งนะขั้นสอง สมมุติว่ารับมีกำลังการผลิตพอเช่นเธอมีกำลังการผลิต 1,000 หน่วยแต่เดือนนี้เธอผลิตแค่เพียง900หน่วยเขามาสั่งเธอ50หน่วย รับได้ถูกป่ะกำลังการผลิตเธอเหลือเท่าไหร่ เหลือ100แต่เขามาสั่งแค่50ดังนั้นผลิตได้ ซึ่งโจทย์เธอจะเจอประมาณนี้ว่าเขามาสั่งเธอในกรณีที่ไม่เกินกำลังการผลิต โจทย์ข้อนี้นะ ในเรื่องนี้เลยเวลาเรียนกันเนี่ยก็มีแค่นี้แหละไม่เกินกำลังการผลิตเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินกำลังการผลิตมันก็จะจบแค่นี้ก็คือไม่รับ <laughs> มันไม่ต้องคำนวณไงแบบว่าในโจทย์มันต้องบอกว่า ไม่เกินกำลังการผลิตแล้วเธอจะผลิตดังนั้นขั้นที่สองคือจะผลิตแล้วเนี่ยกำไรเปล่าขายเขาเนี่ยทำออกขายส่วนมากที่มันมาสั่งซื้อพิเศษเนี่ยมันจะขอซื้อในราคาที่เป็นไง ต่ำกว่าที่เธอผลิตอยู่ เพราะถ้าเกิดมันผลิตถ้าเกิดมันมาสั่งในราคาแพงเธอเอาอยู่แล้ว เธอก็จะบอกให้ลูกค้าเก่าเฮ้ยชะลอก่อน แต่เวลาเรียนจริงๆก็คือมันจะมาสั่งซื้อในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดเช่นปกติเธอขาย10มันบอกว่าจะสั่งพิเศษเนี่ยขอซื้อในราคา7บาทได้ไหม เธอก็ต้องคิดว่าเอ้ยขาย7บาทกำไรไหม กำไรหรือไม่กำไรใช่ป่ะดังนั้นเข้าสู่เนื้อหาเลยนะเนื้อหาเรื่องนี้ก็คือว่า เธอต้องมาวิเคราะห์ระหว่างรายได้ค่าใช้จ่ายว่ามันคุ้มไหมที่จะ ผลิตและขายให้กับเขาอะ ดังนั้นจะดูคำตอบก็คือการนำรายได้ ลบค่าใช้จ่ายเท่านั้นแหละ ถ้ารายได้มากกว่าถือว่าคุ้มสรุปนะถ้ารายได้มากกว่า ถือว่ารับคำสั่ง ถ้ารายได้น้อยกว่าก็คือไม่รับคำสั่งพิเศษ แต่ส่วนมากเวลาเจอโจทย์ในเรื่องนี้กันนะรับคำสั่งพิเศษ แล้วก็จะถามว่ารับคำสั่งพิเศษนี้แล้วจะมีกำไร เพิ่มขึ้นมากี่บาทนี่เนี่ยตัวคือตัวเนื้อหา มันจะได้คำตอบว่ารู้แล้วว่าได้กำไรแน่แต่รับแล้วได้กำไรเพิ่มขึ้นมากี่บาทจากเดิมที่ ไม่ผลิต งั้นผมขอเพิ่มเติม รายได้เธอคงจะรู้อยู่แล้วเพราะเขาจะต้องบอกมาว่าเขาจะซื้อกี่หน่วยแล้วเขาจะซื้อหน่วยละกี่บาทใช่ไหม แต่ไอตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราเรียนบัญชีต้นทุนมันจะต้องเจอกันก็คือค่าใช้จ่ายมันมี2เพศคือค่าใช้จ่าย ผันแปร คือจะไปบอกทางตรงทางอ้อมมันก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งว่าจะแยกทางตรงทางอ้อมนะ อีกประเภทหนึ่งก็คือค่าใช้จ่าย
คงที่
คงที่ดังนั้นเธอต้องนึกถึงหัวข้อนี้ การจำแนกต้นทุนที่เป็นผันแปรคงที่ เวลาจะรับคำสั่งพิเศษถามสั้นๆ ต้นทุนอะไรเธอจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเธอรับคำสั่งพิเศษจากเขา ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นไหม เธอเช่าโรงงานเดือนละ100,000เธอรับคำสั่งเขาหรือไม่รับคำสั่งเขาเธอต้องจ่าย100,000เหมือนเดิมป่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมถูกป่ะดังนั้นต้นทุนคงที่จะไม่มีผลต่อการตัดสินใจเลยว่าจะรับหรือไม่รับ แต่ต้นทุนผันแปรเนี่ยมีผลเพราะว่าอะไรถ้าเกิดเธอจะผลิตเพิ่มขึ้นเธอต้องซื้อวัตถุดิบเพิ่มถูกป่ะดังนั้นสรุปต้นทุนคงที่ไม่เอาเอาแค่เพียงต้นทุนผันแปรเท่านั้นจบแค่นี้สูตรของมันเอารายได้หาค่าใช้จ่ายแล้วค่าใช้จ่ายว่าผันแปรอ่ะดูโจทย์เลย ในโจทย์ก็จะให้มาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขามีกำลังการผลิต10,000ข้อ4นะ แล้วเขาใช้กำลังการผลิตไปเท่าไหร่ละ
9
9,000 ก็แปลว่าเหลือ 1,000 หน่วยที่จะผลิตได้ไหมมีคนมาสั่งซื้อกี่หน่วย
500
500แปลว่าเกินกำลังป่ะ
ไม่เกิน
ไม่เกินแปลว่ารับคำสั่งแล้วข้อนี้ขั้นที่1รับคำสั่งแล้วขั้นที่2มาดูต่อ รับคำสั่งแล้วจะมีกำไรหรือขาดทุนอ่ะตามสูตรที่ผมว่าเลย ทำออกมาเป็นต่อหน่วยพอ รายได้ต่อหน่วยกี่บาทข้อนี้ ต่อหน่วยเขามาสั่งซื้อหน่วยละกี่บาทอะ
60
60อ่ะแทนค่าไปอันนี้60ผมก็ลบเอารายได้ลบค่าใช้จ่ายเลยนะค่าใช้จ่ายเอาแค่ผันแปรนะ อ่ะผันแปรมีอะไรบ้าง
ผันแปร
วัตถุดิบทางตรงผันแปรอยู่แล้วถูกป่ะ
ค่ะ
อ่ะ20ค่าแรงตรงผันแปรป่ะ
ค่าแรงทางตรง
อ่ะค่าแรงตรงผันแปรป่ะเธอให้พนักงานทำงานเธอต้องจ่ายค่าแรงเขาเพิ่มป่ะ เพิ่มผันแปรป่ะเนี่ย
ผันแปร
ผันแปรผันแปรบวกก็อีก15คือเธอต้องรู้เลยวัตถุดิบทางตรงค่าแรงตรงมันเป็นผันแปรเสมอไม่ต้องไปคิดเลย วัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงตรงมันคือผันแปร แน่นอนไม่มีตำราเล่มไหนมันเขียนว่ามันเป็นคงที่อ่ะมันผันแปรล้วนๆส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยมันจะผันแปรคงที่เราต้องเลือกเฉพาะผันแปรเช่นค่าใช้จ่ายในการผลิตผันแปร9 บาทเอามา ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผันแปรเอามา7 บาท จบแค่นี้เอาแค่ผันแปรมา สรุปรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย
60
เฮ้ย นี่นะ
อ่ะ
ต้นทุนนะเท่าไหร่เนี่ยที่เราพูดนี่คือตัวค่าใช้จ่ายนะเนี่ย
51 51
51ตอบได้ไหม รับคำสั่งไหม
รับ
รับเพราะอะไร
ต้นทุนน้อย
รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายกี่บาท
รายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย 9
9 บาทต่อหน่วย9 บาทต่อหน่วยแต่เวลาเขาถามเขาไม่ถามเป็นต่อหน่วยเขาถามว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นกี่บาท เมื่อ9 บาทต่อหน่วยถามว่าเธอผลิตให้เขากี่ชิ้น
500
500ก็เอา9คูณ5 500อ่ะ ได้เท่าไหร่ฮะ 4,500 สรุปแล้วรับคำสั่งนี้นะ มีกำไรเพิ่มขึ้น 4,500 บาท รับคำสั่งแน่นอนเพราะไม่เกินกำลังการผลิต step ที่2มีกำไรไหมมีกำไรมีกำไรเท่าไหร่มีกำไรเพิ่มขึ้น 4,500 ก็ถือว่าดี ดีกว่าไม่มีเลยดังนั้นรับคำสั่งพิเศษ ตอบเลยว่ารับคำสั่งนะสรุปรับคำสั่ง การที่ตอบรับคำสั่งได้ก็คือดู2 step ก่อน step แรกเกินกำลังไหมซึ่งปกติมันจะไม่เกินหรอก step ที่2เนี่ยกำไรไม่กำไร อ่ะจบแล้วข้อนี้ข้อ4